สวัสดีค่ะ มาพบกับเราอีกแล้วนะคะ กับเทคนิคการวาดรูปเนาะ โดยในคลิปนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงเทคนิคการวาดดวงตาต่างๆ นั่นเอง บอกตรงนี้คือเราวาดผู้หญิงไม่เป็น ไม่เก่งดีกว่า วาดผู้หญิงไม่เก่ง ดังนั้น ถ้าวาดดวงตาของผู้หญิงมันแปลกๆ ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้นะคะ แล้วก็เราไม่ใช่ปรมาจารย์ และก็ไม่ใช่ ผู้ที่เรียนศิลปะมาขนาดนั้นนะคะ ดังนั้นถ้าเราทำผิดหรืออะไรก็ต้องขออภัยด้วย คลิปนี้เป็นคลิปที่แชร์เทคนิคที่เราใช้อยู่ให้กับเพื่อนๆที่อาจจะวาดดวงตาไม่เป็นเลยหรืออะไรแบบนี้นะคะ อ่ะอ่ะแล้วก็อย่างนึงคือเราเคยทำคลิป เอาไว้บ้างแล้วเกี่ยวกับเทคนิคการวาดรูปนะคะ ไปดูในช่องดูคลิปกันก่อนได้เนาะ โดยคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดถึงดวงตานะคะ ดวงตาที่เพื่อนๆส่วนใหญ่จะเห็นในพวก How to ต่างๆเนี่ยคือจะเป็นดวงตากลมโตจริงไหมซึ่งดวงตาเนี่ยมันเป็นดวงตาส่วนใหญ่จะอยู่ในของผู้หญิงเว้ยซึ่งเราอาจจะวาดไม่ค่อยเป็นนะนะก็มาดูกันว่าเราจะวาดได้มากน้อยแค่ไหนแล้วก็อาจจะอธิบายไปด้วยตามที่เราพอจะเข้าใจเนาะ อ่ะ เริ่มแรกของการวาดดวงตาเลยนะคะ เราเนี่ย ดวงตาเนี่ยมันจะมีขอบตาด้านบนเนี่ยขอบตาบน แล้วก็ขอบตาล่าง แบบนี้จริงไหม แล้วก็จะมีขนตา อันนี้เราขอวาดแบบมั่วๆให้เพื่อนๆดูก่อนนะว่ามันจะมีสัดส่วนอะไรบ้าง แล้วจะมีขนตาข้างล่าง เนี่ยมีหางตานี้จึ๊บไปอย่างนี้นิดนึงอะไรอย่างนี้แล้วก็จะมีดวงตากลมโต นี่แบบนี้มีรูม่านตาอะไรประมาณนี้ใช่ไหมนี่คือดวงตาหลักๆของคนเราที่จะมีนะฮะ แล้วก็ถ้าเราเอามาวาดรูปจริงๆเป็นลายเส้นอนิเมะอะไรอย่างเงี้ย มันก็มีสัดส่วนตามนี้เหมือนกันคือมีเนี่ยขอบตาด้านบนมีขนตามีขอบตาด้านล่างมีขนตาด้านล่างมีดวงตาแล้วก็มีรูม่านตาอะไรแบบนี้นะฮะ อ่ะทีนี้เราจะมาลองวาดเป็นแบบลายเส้นอนิเมะที่คนเขาวาดกันเป็นตัวการ์ตูนกันดีกว่า นี่เริ่มแรกเลยเนี่ยเราก็ต้องวาดขอบตาด้านบนกับขนตาก่อนนะคะ ขึ้นมาอย่างนี้ นี่ โดยอ่า มันแล้วแต่คนแล้วก็แล้วแต่ลักษณะบุคลิกของตัวละครนะว่าคุณต้องการที่จะให้ตัวละครตัวนั้นน่ะมีหางตาตกหรือว่าหางตาชี้มากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย นะคะ นี่ บริเวณนี้นะคะเป็นบริเวณของขอบตาด้านบนแล้วก็ของขนตาเนี่ยหนาๆเนี้ยไอ้ตรงหนาๆเนี่ยมันคือขนตาเว้ยทุกคน อาจจะตวัดมาข้างข้างหน้านิดนึงก็ได้ แล้วแต่ความชอบ นะคะนี่ปุ๊บอย่างนี้เสร็จแล้วใช่ไหมเราก็ทำขอบตาด้านล่าง แบบนี้ แล้วก็ขึ้นมายังไงดีขึ้นมาอย่างนี้ก็ได้ อันนี้มันแล้วแต่คนถนัดนะ บางคนเขาก็ถนัดลากลงมาอย่างนี้เลย แล้วค่อยทำขอบตาด้านล่าง แต่บางคนก็ขอบตาด้านล่างก่อน แล้วค่อยลากลงมา ก็มี แล้วแต่คนจริงๆ แล้วก็แล้วแต่ลักษณะลายเส้นแต่ละคนด้วยว่าคุณจะแบบวาดดวงตาลักษณะยังไงอะเนาะ อืม เนี่ย อันนี้ก็เอามาติดชิดกันเลยก็ได้เนี่ย จึ๊บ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  นี่ แบบนี้ก็จะเชื่อมถึงกันอย่างนี้นะคะ นี่ แล้วก็จะมีขนตานิดนึง เนี่ยขนตาข้างล่างอะไรอย่างนี้เห็นไหม เนี่ย แล้วก็เนี่ยทำแบบเขาเรียกว่าอะไร วาดย้ำๆเรื่อยๆ ให้มันออกมาเป็นดวงตาให้ได้ นี่พยายามที่สุดแล้วนะ นี่แบบนี้นะคะ แล้วก็ ตรงนี้เนี่ยเราจะแบบ มายึกอย่างนี้นิดนึงก็ได้ อย่างเงี้ย แล้วแต่คนถนัดนะ คือบางคนอ่ะเขาวาดขนตาเงี้ยออกมาอย่างนี้ด้วยเลย แต่บางคนเขารู้สึกว่ามันมันแปลกๆ เขาก็จะไม่วาดตรงนี้ออกมานะ เนี่ย แล้วก็มีดวงตา นี่คือดวงตา ใช่ เรารู้สึกตรงนี้มันแปลกๆไงก็ไม่รู้อะขนตาตรงเนี้ย นี่หรือเราจะแบบต่อเติมขนตาขึ้นมาเพิ่มก็ได้นะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ยนะฮะ พอเราแบบอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าอะไร พอเราวาด ขนตาอะไรเสร็จแล้ว มาวาดดวงตาอย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ย เราก็มีรูม่านตาซะหน่อย พวกรูม่านตาตรงนี้คือแบบมันแล้วแต่คนจริงๆอ่ะ บางคนเขาวาดสวยกว่าเราเลยนะ เราเป็นคนที่วาดดวงตาเล็กซะส่วนใหญ่ไง เราก็เลยแบบ ไม่ค่อยได้ฝึกการวาดดวงตาข้างในเนี้ย แล้วเราก็อาจที่จะวาดเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นแบบ เป็นเงาสะท้อนของดวงตา อย่างเงี้ย อะไรอย่างเงี้ยหน่อยก็ได้ เติมแสงสีข้างในอะไรแล้วแต่ทุกคนเลยนะคะ นี่จะแบบอย่างเงี้ยก็ได้ อย่างเงี้ย ได้แล้วดวงตา แปลกๆหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ได้อยู่แค่เนี้ย อืมประมาณเนี้ยแหละ นะคะ โดยดวงตาเนี่ยเห็นไหมเราจะเห็นว่าแบบการวาดปกติทั่วๆไปแบบเขาเรียกว่าอะไรเด็กไม่เคยฝึกวาดเลยกับที่แบบวาดออกมาได้อย่างนี้แล้วเนี่ยมันก็มีสัดส่วนเหมือนกันนะก็คือเนี่ยอันนี้คือขนตาข้างบนใช่ไหมขนตาพวกเนี้ยนี่ไงขนตาบนเนี่ยขอบตาด้านล่างเนี่ยขอบตาด้านล่าง แล้วก็มีดวงตา นี่ดวงตา เห็นไหมนี่คือสัดส่วนของมันนะคะ โดยเราสามารถพลิกแพลงการวาดดวงตาเนี่ยได้หลากหลายรูปแบบอย่างที่เราบอกไปเนาะว่ามันแล้วแต่ character ของตัวละครว่าตัวละครนั้นนั้นๆเนี่ยมี character แบบไหนต้องการให้ดวงตาเนี่ยมีหางตาชี้ขึ้นมากน้อยแค่ไหนหรือว่าเป็นดวงตาแบบขี้อายเป็นดวงตาตกหรือว่าดวงตาอะไรยังไงอย่างเงี้ย นะคะ อ่ะดวงตาอะไรอีกที่เราพอจะคิดออก ลักษณะว่าดวงตาต่างๆที่เราพอจะคิดออกก็มีแบบนี้ มันแล้วแต่คนเลยว่าจะวาดยังไงกัน แต่หลักๆแล้วคือเราต้องมีขอบตาด้านบนแล้วก็ขอบตาด้านล่าง เพื่อจะกะระยะได้ว่าดวงตาของตัวละครนั้นๆจะอยู่ที่บริเวณใด เนี่ยเหมือนอันเนี้ยนี่คือขอบตาด้านบน แล้วเราลากโค้งมาข้างล่างเลย เพราะว่าเราจะทำให้ขนตาเนี่ยมันอยู่ช่วงนี้ อารมณ์แบบเป็นหางตาตกอะนะฮะ อืม นี่ จริงๆแล้วตรงเนี้ยบริเวณตรงเนี้ยกับบริเวณตรงเนี้ยจะลากเชื่อมกันก็ได้นะ หรือจะไม่เชื่อมก็ได้ มันแล้วแต่คนอ่ะ อืม แล้วแต่คนวาด แล้วแต่คนชอบนะคะ เนี่ย อย่างนี้ปุ๊บ แล้วเราก็วาดดวงตา นี่ นี่ก็ได้แล้วนะฮะ แล้วเราก็มาย้ำขนตาอีกรอบนึงก็ยังได้ นะ ไม่สายเกินไป เนี่ย อะไรแบบเนี้ย มีขนตา แล้วก็ขนตาเนี่ยออกมานิดนึงก็ได้ ให้มันดูไม่แปลกจนเกินไป เนี่ย ตรงปลายหางขนตาอย่างเงี้ยพยายามตวัดให้แบบเส้นมันเล็กที่สุดเท่าที่ทำได้นะ เพราะว่าถ้ามันเส้นใหญ่อะมันจะเป็นเส้นขีดแบบเนี้ย แล้วมันจะไม่สวยจริงๆ ลองดูแล้ว <laughs> พยายามฝึกเอานะทุกคน เออ แล้วว่าตรงนี้แปลกๆแล้วอ่ะ แปลกๆมาตรงเนี้ย เราควรจะลบมันออก ใช่ เราว่ามันแปลกๆ เนี่ยก็ลบแล้วก็แก้งานใหม่ก็ได้ ถ้าเราแบบรู้สึกว่าเราวาดผิดเอออะไรอย่างเงี้ย ต้องไปกลัวมัน แก้แก้งาน เนี่ย อยู่อย่างนี้อย่างเดียวเลยก็ได้ หรือว่าจะเพิ่มขนตาลงมาก็ได้ แล้วแต่คนชอบ แล้วแต่คนถนัด เนี่ย อย่างเงี้ย ก็เป็นดวงตาแบบหางตาตก เห็นไหมคะ ก็มีรูม่านตาซะหน่อย อย่างนี้นะฮะ นี่เห็นไหมนี่ก็เป็นดวงตาอีกรูปแบบหนึ่งแล้วนะคะ แล้วแต่คนถนัดเลย มีดวงตาแบบไหนอีกที่เราพอจะวาดได้เนาะ อ่ะดวงตาแบบแบบผู้ชายบ้างดีกว่า ดวงตาของผู้ชายเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเขาจะไม่กลมโตแบบผู้หญิงนะ เป็นตั้งแต่แบบคุณต้องการจะวาดผู้ชายหน้าหวาน หรือว่าผู้ชายที่แบบน่ารักแบบผู้หญิงมากๆเลยหรืออะไรอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าผู้ชายที่แบบยังเป็นเด็กอยู่อย่างเงี้ยเขาก็ยังพอที่จะมีดวงตาโตๆแบบผู้หญิงอะได้อยู่นะ ถ้าผู้ชายที่แบบว่าวัยกลางคนแล้วอะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่เขาจะเป็นดวงตาแบบ ดวงตาของผู้ชายเขาจะออกแนวเหลี่ยมๆอ่ะเขาจะเหลี่ยมๆมากกว่าที่จะเป็นแนวกลมๆแบบผู้หญิงอะนะคะ ก็แล้วแต่คนชอบแหละ อืม เนี่ย ถ้าเป็นดวงตาของผู้ชายอย่างเงี้ยก็คือเราจะวาดเหลี่ยมๆมาอย่างนี้เลยนะ เนี่ยเหลี่ยมๆมาอย่างนี้เลย เนี่ยอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ดวงตาผู้ชายเนี่ย ขนตาเขาจะมีไม่เยอะเหมือนผู้หญิง เป็นตั้งแต่คนไหนที่แบบชอบการวาดดวงตาแล้วมีขนตาเยอะๆนั่นก็ว่าไปอย่าง นะคะ เนี่ยดวงตาผู้ชาย อย่างเงี้ยนะคะ อืม แล้วก็ดวงตาเนี่ยคือเราวาดฝั่งนี้ไปแล้วใช่ไหม ถ้าคนไหนที่ทำในโทรศัพท์หรือว่า iPad หรือว่าโปรแกรมอย่างเงี้ย ถ้าคุณวาดตัวละครหน้าตรงอ่ะ คุณก็สามารถที่จะวาดดวงตาแค่ข้างเดียว แล้วก็ copy ไปพาร์ทลงอีกฝั่งนึง แล้วก็ปรับให้มันโอเคแค่นั้นได้เลยใช่ไหม แต่ถ้าแบบเป็นคนไหนที่วาดในกระดาษอ่ะ มันก็จะยากหน่อยเพราะว่าดวงตามักจะเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไร คนส่วนใหญ่มักจะวาดดวงตาสองข้างไม่ค่อยเท่ากันเว้ย ซึ่งเราก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เป็น <laughs> นะ ต้องมานั่งพยายามทำให้ดวงตามันเท่ากันอ่ะ เออ ซึ่งมันค่อนข้างจะยากนะ อ่ะ เราจะลองทำให้ดู นี่เราจะดูแบบดวงตานี้ดูนะ อืม เนี่ย เราก็แบบมองแบบเลยก็ได้ มองแบบแล้วก็วาดขึ้นมาเลย เนี่ยไม่เท่ากันด้วย ขยับกล้องนิดนึง เนี่ยวาดขีดๆมั่วๆมาก่อนเลยก็ได้นะ แล้วค่อยแบบมาเก็บรายละเอียดเอาอีกทีนึงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างนี้นะฮะ ค่อนข้างจะลำบาก ใช่ ลำบากมาก เพราะตอนนี้หน้าฉันติดกล้องแล้วเนี่ย ใครที่แบบมีขาตั้งกล้องมาแนะนำอ่ะ ก็แนะนำได้ใต้คลิปนะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าจะหากล้องดีๆที่ไหนมานั่งมาถ่ายให้ดีอ่ะ เพราะเราถ่ายโทรศัพท์ไง แล้วเราไม่มีขาตั้งกล้องที่แบบมันสามารถที่จะ ถ่ายแล้วแบบมันถ่ายตรงๆได้อ่ะ ถ่ายแบบลงมาข้างล่างเลย เราหาแบบเราไม่รู้จะหาซื้อที่ไหนหรือว่ายี่ห้ออะไรอ่ะ ใครที่พอจะมีก็แนะนำกันได้นะคะทุกคน อืม อันนี้หางสองอันแบบนี้ใช่ไหม อันนี้หนึ่ง สอง สาม แปลกๆ แต่ก็พอทำได้อยู่แหละ ใช่ มันแปลกเว้ยแก แต่มันก็ไม่แย่มาก คิดในแง่ดีเข้าไว้ อันนี้ลงมาข้างล่างอย่างนี้ เรารู้สึกว่าดวงตาไม่เท่ากันเว้ย ไม่เป็นไรหรอก <laughs> นิดๆหน่อยๆเนาะ อย่างเงี้ย ได้อยู่แหละเนาะ เนี่ยเห็นไหม มันก็จะได้แล้วออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ นะคะ ทีนี้เรามาวาดดวงตาแบบหลับตากัน อย่างดวงตาดวงนี้นะคะ เวลาหลับตาลงมาเนี่ย แพขนตามันจะอยู่บริเวณข้างล่างตรงนี้นะ เหมือนกับว่าดวงตาด้านบนเนี่ยมันลืมตาฟุบขึ้นมา พอมันหุบดวงตาลงมาเนี่ย ดวงตามันจะดับลงมาอยู่ข้างล่างบริเวณเนี้ย ดังนั้นเวลาวาดขนตาหลับตาเนี่ย ขนตามันจะอยู่บริเวณเดียวกันกับช่วงบริเวณตาข้างล่างตรงเนี้ยนะคะ อยู่บริเวณนี้ อืม ก็วาดอย่างนี้เลย อย่างนี้ จะมีลงนิดนึง หรือเปล่า ไม่แน่ใจ เอาเป็นว่าแล้วแต่คนถนัดดีกว่า เนี่ยอย่างนี้เลยทุกคน ขนตาหลับตามันจะมีแค่อย่างนี้เลย อันนี้คือแบบเขาเรียกว่าอะไรอะสำหรับคนที่วาดดวงตาแล้วขนตาไม่เยอะมากมันจะอยู่ในลักษณะอย่างนี้เลยนะ ถ้าคนไหนที่แบบว่าขนตาเขาเป็นแพหนาอย่างเงี้ย เวลาวาดหลับตาเนี่ยมันก็อาจที่จะให้เห็นแบบแพของตาเขาอาจจะหนาได้อะเดี๋ยวจะลองวาดลงมาก่อนดูซิมัน work ไหม เนี่ยอย่างเงี้ยนะคะ หลับตาก็จะเป็นแพขนตาจะอยู่ในลักษณะอย่างนี้เลย นะ อืม โอเค ทีนี้เราขยับมาฝั่งนี้กัน อันนี้ต้องมาดูมาแล้ว มาดูดวงตาดวงนี้แทน เวลาที่เราวาดดวงตาสองข้างอะอย่างอันเนี้ยคือมันลืมตาสองข้างใช่ปะแต่ถ้ามันหลับตาข้างนึงแล้วลืมตาข้างนึงอย่างเงี้ย มันจะอยู่ในลักษณะ บริเวณนี้นะ ดวงตาที่มันหลับตาเนี่ยมันจะไม่ขึ้นมาตรงกลางตรงนี้นะ แล้วก็ไม่ขึ้นมาด้านบนข้างบนนี้ด้วย เพราะว่ามันจะทำให้แบบตามันดูแปลกๆอ่ะ เออ มันต้องอยู่บริเวณตรงกันกับตรงเนี้ย ขอบตาด้านล่าง เวลาหลับตานะคะ อ่ะนี่ จะลองวาดหลับตาให้ดูนะ ขยับกล้องไปขยับกล้องมา อืม เนี่ยเวลาหลับตาดวงตามันอยู่บริเวณตรงเนี้ยนะคะ มันจะอยู่บริเวณเดียวกัน ตรงกันกับข้างล่างนี้ แต่ว่าตรงนี้อาจจะยกขึ้นเล็กน้อยนิดนึง ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่าเราก็ไม่เคยวาดดวงตาแบบหลับตามาก่อนนะเนาะ อืม นะคะ นี่ ลักษณะอย่างนี้ เห็นไหม นะคะ จมูกก็อยู่ตรงนี้ นี่คือจมูก จมูกก็อยู่ตรงนี้ ปาก นี่ เห็นไหมเขาอยู่ในลักษณะอย่างนี้ อืม โอเค ทีนี้เรามาดูการวาดดวงตาลงไปบนใบหน้าของทั้งชาย แล้วก็ของหญิงกันดีกว่า อันนี้คือเราร่างมาแล้ว อืม ก็คือว่าเวลาที่เราวาดโครงหน้าคนขึ้นมาแล้วอะใช่ไหม แล้วเราจะวาดดวงตาเนี่ย คือมันแล้วแต่คนจะว่ายังไงดี อย่างเราอย่างเงี้ย เธอจะเห็นว่าเราอะขีดเส้นแค่ตรงเนี้ย ขีดเดียว เออ ถึงมันจะเห็นเป็นสองขีดก็เถอะ เอาว่ามันคือขีดเดียวแล้วกันนะ เพราะเราขีดย้ำๆๆกัน เราเป็นคนที่ชอบขีดเส้นแบบย้ำๆๆอ่ะ เออ เราจะเห็น เห็นว่าแบบเราอ่ะขีดแค่อันเนี้ย ปื๊ดอย่างเงี้ย อย่างเดียวเลยนะ แต่บางคนอ่ะ เวลาเขาวาดอ่ะ เขาถนัดเป็นสองขีดก็มีนะ สองขีดแบบว่าเป็นอย่างเงี้ยเลย อย่างเงี้ย ขีดเงี้ยปุ๊บ ขีดอย่างเงี้ยอีกทีเนี่ยปุ๊บ อะไรอย่างเงี้ย คนไหนที่เขาขีดสองขีดเนี่ย คือเหมือนกับเขาจะแบ่งล็อกไว้เลยว่าล็อกตรงเนี้ยมันเอาไว้วาดดวงตาให้มันโตมาขนาดนี้อย่างนี้นะ ดวงตาขนาดนี้นะ อะไรประมาณเนี้ย บางคนเขาจะแบบวาดอย่างนี้ไว้เลย แต่ว่าเราอ่ะไม่ถนัด เราก็จะขอวาดแค่ขีดเดียวไปก่อน อ่ะ แต่อันนี้เราขอลบออกหมดทุกขีดเลยแล้วกันนะ ให้รู้ว่าไอ้ขีดเมื่อกี้ที่เราวาดเนี่ยมันคือตอนที่เราร่างภาพขึ้นมานะคะ อ่ะ นี่ ขีดอยู่ประมาณประมาณตรงนี้ จำไว้ให้ดีนะ ขีดตรงนี้นะ อืม ก็คือแบบเวลาที่เราวาดใส่ตัวโครงหน้าจริงๆแบบเนี้ย ดวงตาด้านบนน่ะ หมายถึงขนตา มันจะอยู่บริเวณตรงกันกับใบหู ช่วงใบหู อยู่ประมาณเดียวกันนะ ไม่จำเป็นต้องเป๊ะมากก็ได้ อืม แต่อยู่ประมาณเดียวกัน เราก็วาดขึ้นมาเลยนะฮะ วาดอย่างไรให้มันทำได้ดีเนาะ จึ๊บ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 นี่เป็นดวงตาผู้ชายนะวาดตรงกันหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน อย่างที่บอกไปคือเราวาดดวงตาไม่ค่อยจะเท่ากันนะนะสองข้างแหละ <laughs> เนี่ย เราว่าเราขอวาดจมูกมาก่อนดีกว่า <laughs> เราเป็นคนที่ไม่วาดจมูกก่อนแล้วมันกะระยะดวงตาไม่ค่อยถูกนะ อืม แบบนี้แล้วกัน อ่ะ เนี่ยดวงตาเวลาที่เราวาดดวงตาที่แบบ จะวาดข้างในงานจริงๆเลยเราจะวาดดวงตาพร้อมกันทั้งสองข้างเลยเธอ เหมือนกับว่าขึ้นแค่แบบกรอบดวงตาขึ้นมาก่อนอะขึ้นแค่แบบโครงดวงตาขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วค่อยมาเติมแต่งเอาอีกทีนึงเพราะเรารู้สึกว่าถ้าเราวาดแบบเสร็จไปข้างนึงเลยอะแล้วพอจะวาดอีกข้างนึงเรารู้สึกว่ามันยาก ที่จะทำให้ดวงตาสองข้างมันเท่ากันอะมันยากกว่าเออเราก็เลยแนะนำว่าเวลาวาดคือขึ้นโครงมาสองข้างก่อนเลยแล้วค่อยมาใส่รายละเอียดเอาอีกทีนึงขึ้นโครงสองข้างให้มันตรงกันไว้ก่อนเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ อืม แล้วก็ใส่ รายละเอียดพวกความหนาของขนตา ความงอนขนตาอะไรพวกเนี้ย เอาเองเลยอีกทีหนึ่ง นะ
Are we dreaming? Are we dreaming, dreaming? Are we dreaming? Are we dreaming? Are we dreaming?
ดวงตา อย่างที่เราเคยบอกไปในคลิปที่แล้วอะว่าดวงตาอย่างเงี้ย ถ้าแบบเขาหันหน้าตรงๆเลยแบบว่าไม่ได้หันเขาเรียกว่าอะไร ไม่ได้มองดวงตาขึ้นข้างบนลงข้างล่างหรืออะไรอย่างเงี้ยหันหน้าตรงๆเนี่ยดวงตาเขาตรงเนี้ยตรงเนี้ยมันจะอยู่บริเวณ เนี่ยช่วงอย่างเงี้ยมันจะอยู่บริเวณช่วงเดียวกันกับตรงนี้นะตรงปาก มันจะแบบไม่ตรงกันเป๊ะแต่ว่ามันจะอยู่ประมาณตรงเนี้ยอยู่ประมาณเดียวกัน คิ้วนะคะมันก็จะอยู่บริเวณ ใบหูเหมือนกัน โดยอ่าคิ้วเนี่ยหางคิ้วตรงเนี้ยมันจะไม่เลยจากบริเวณหางตาตรงเนี้ยมากเกินไปนะ มันจะเลยมันก็มีเลยได้แต่ว่าจะไม่เลยมากเกินไป นะคะ อย่างบริเวณคิ้วอันเนี้ยมันก็จะอยู่บริเวณหางตาช่วงนี้ เนี่ยบริเวณใกล้ๆกัน อย่างของผู้หญิงนะคะ อย่างที่เราบอกไปเนี่ยเส้นตรงเนี้ยเราแค่ร่างไว้เฉยว่าตรงนี้เป็นเป็นบริเวณของดวงตานะ คุณจะร่างเป็นสองเส้นเอาไว้เลยก็ได้แล้วแต่คุณแล้วแต่ถนัดนะคะแต่เราจะ ร่างเส้นเดียวเงี้ยแหละแค่ให้แบ่งให้รู้เฉยว่านี่คือดวงตาบริเวณอยู่บริเวณนี้นะอะไรอย่างนี้ นี่เราจะขอลบออกแล้ว ก็จำเส้นไว้ว่าอยู่บริเวณไหนนะ ดวงตาผู้หญิงก็เหมือนของผู้ชายเลยก็คือใช้สัดส่วนเดียวกันเนาะ ดวงตาข้างบนเนี่ยจะอยู่บริเวณข้างบนนี้ตรงบริเวณใบหูช่วงนี้ หรืออาจจะต่ำลงมานิดนึงก็ได้แล้วแต่แต่ว่ามันอยู่บริเวณข้างบน จมูกมันต้องอยู่บริเวณ ตรงๆกับช่วงใบหูนะคะทุกคน
Are we dreaming? Are we dreaming, dreaming? Are we dreaming? Are we dreaming? Are we dreaming?
เราลืมพูดไปอย่างหนึ่งคือดวงตาของคนเราเวลาที่วาดเสร็จแล้วใช่ไหมอ่ะมันจะต้องมีส่วนของ ขีดที่เป็นหนังตาด้านบนด้วยนะเหมือนกับว่าเป็นรอยย่นของดวงตาอะไรอย่างเงี้ยรอยย่นของเปลือกตานะ มันจะอยู่แบบนี้นี่ นี่รอยย่นจะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะ แบบนี้ นะจ๊ะ เนี่ย อย่างถ้ามันเป็นแบบหลับตาอย่างนี้ใช่ไหมรอยย่นมันก็จะเห็นค่อนข้างชัดหน่อย ลักษณะประมาณอย่างเงี้ย นะ เนี่ย จะเป็นเส้นลักษณะเส้นจะบางๆ อือฮึ ประมาณอย่างเงี้ยแหละ ก็ต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้ หากเพื่อนๆชอบนะคะ ก็กดไลค์ กดแชร์ หรือว่าคอมเมนต์ให้กันได้นะคะ เป็นกำลังใจให้กันได้ค่ะ แล้วก็ถ้าหากเพื่อนๆนะคะ มีเพื่อนคนไหนที่ยังไม่รู้เทคนิคเหล่านี้ อยากที่จะส่งไปนะคะ สามารถส่งคลิปเหล่านี้ไปให้เพื่อนๆของทุกคนดูกันได้นะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ